เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำชั้นซ่อนของสำหรับติดผนังนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะซอยไม้เพื่อไปขึ้นเป็นตัวกล่องนะครับ ในจุดที่ยึดไม้ผมก็จะใช้กาวแล้วก็เป็นปืนลมในการยึดนะครับ สำหรับตัวกล่องผมก็จะปิดแค่ด้านล่างก่อนนะครับ เพราะว่าจะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับยิงตัวรางลิ้นชัก ผมก็จะมาวัดขนาดของลิ้นชักนะครับ เพื่อจะทำกล่องใส่ด้านใน หลังจากใส่รางลิ้นชักเสร็จแล้วก็ประกอบกล่องทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราจะเจาะรูไว้ด้านล่างสองจุด เพื่อที่จะใช้สำหรับยึดติดกับผนัง จากนั้นผมก็จะโป๊รอยตะปูที่เรายิงไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทราย ก่อนที่จะเอาไป ทำสีครับ ตัวนี้ผมจะรองพื้นด้วยชะแลกก่อนนะครับ เพื่อให้เสี้ยนยกตัวและก็ขัดเสี้ยน จากนั้นผมจะลงด้วยยูรีเทน ตัวนี้ผมจะลงแค่สองรอบนะครับ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปติดผนังเป็นสองชั้นสามชั้นได้ แต่งานตัวนี้ผมใช้สำหรับเป็นเหมือนโต๊ะหัวเตียงครับ แต่ให้ลอยขึ้นจากพื้น วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับ เจาะรูแล้วก็ ฝังพุก แล้วก็ยึดด้วยตัวสกรูเกลียวปล่อยครับ ตัวนี้ตัวแผ่นด้านล่างผมจะใส่เป็นตัวแผ่นกันกระแทกให้ไปด้วยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วชิ้นงานก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเรามองผ่านๆก็จะเหมือนตัวแผ่นไม้ที่ติดอยู่กับผนังธรรมดาครับ ดึงออกมาแล้วก็สามารถเก็บของมีค่าหรืออ่าเราไม่อยากให้ใครเห็นไว้ด้านในได้ครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาเพิ่มตัวล็อกโดยใช้คีย์การ์ดในการเปิดนะครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปหน้าได้เลยครับ